สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับนะครับไฟฉายตัวใหม่ของ Lumintop นะครับรุ่น L1 นะครับนะตัวนี้จะเป็น ไฟฉายที่สามารถที่จะบิดหัวได้นะครับนะจะเป็นแนวตรงนะครับหรือจะเป็นทรงตัว L ก็ได้นะครับนะอเนกประสงค์มากนะครับนะตัวนี้นะครับนี่คืออุปกรณ์ในกล่องที่จะได้รับนะครับมีสายชาร์จนะครับO-ring 2เส้นนะครับมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ14500 920 มิลลิแอมนะครับพร้อมช่องชาร์จ USB-C นะครับนะ ใช้แบต AA ได้นะครับทุกท่านดีมากเลย แล้วก็ คู่มือนะครับแล้วก็สายคาดหัวนะครับสายคาดหัว ตัวนี้นะครับนะความสว่างสูงสุดของเขาเนี่ยนะครับก็ 900 ลูเมนครับนะ ระยะแสง 126 เมตรนะครับนะความเข้มแสง 4,000 เคเดล่านะครับก็หลอด LED ไม่ทราบนะครับว่าเป็นหลอดอะไรน่าจะเป็นหลอดขนาด 3535 นะครับอยู่ในโคมผิวส้มนะครับอาจจะเป็นหลอด XPL หรือไม่ก็หลอด TN LED นะครับผมเดานะครับนะอันนี้นะครับนะประมาณนั้นนะครับนะ สวิตช์ด้านบนตรงนี้นะครับมีตัวเดียวนะครับแล้วเป็นสวิตช์ที่เปิดปิดไฟได้ด้วยนี่คือดีมากนะครับนะ ตรงนี้ตรงหัวเนี่ยสามารถที่จะบิดได้นะครับนะถือเป็นไฟฉายตรงๆก็ได้นะครับนะแต่เท่าที่ดูก็คือไม่มีคลิปให้มาด้วยนะครับนะไม่มีคลิปให้มาด้วยถ้ามีคลิปให้มาด้วยนี่ผมว่าเจ๋งเลยนะครับนะแต่เขาไม่ได้แถมคลิปมาให้ด้วยท้ายจะเป็นแม่เหล็กนะครับท้ายจะเป็นแม่เหล็กนะ นะครับปึ๊บดูดให้ดูนะครับนะนี่คือดีมากเลยนะครับนะดูดแน่นดีนะครับนะ ท้ายเป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับหัวก็จะบิดได้90องศานะครับฉะนั้นก็จะใช้งานเป็น headlamp ได้เลยนะครับนะ การกันน้ำนะครับนะ IPX6 นะครับนะการกระแทกที่1เมตรนะครับนะ ไฟตรงนี้ปิดได้ตรงนี้คือผมชอบนะการที่มีไฟตรงนี้มันช่วยให้เราหาไฟฉายนะครับในที่มืดได้ค่อนข้างดีนะครับนะ อันนี้ก็นะครับข้อมูลประมาณนี้นะครับนะ มาดูความสว่างกันครับทุกท่านว่า นะครับข้อมูลความสว่างเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะ ความสว่างเขาเนี่ยนะครับนะโหมด High เนี่ยนะครับเขาจะมี Low Medium High นะครับ Moon ไม่มีนะครับนะมีแบตลิเธียมไอออนนะครับ High 900 ลูเมนนะครับนะก็เปิดได้ประมาณ2นาทีครับทุกท่านนะ แล้วมันก็น่าจะนะครับเนี่ยครับมันก็น่าจะลดมีการลดระดับลงมานะครับนะลดระดับแสงลงมา จริงๆเขาไม่ได้บอกนะครับว่ามันลดมาเท่าไหร่แต่ว่ามันมีการ drop แสงแน่ๆนะครับนะ900 ลูเมนนะครับนะ ก็ประมาณสัก2นาทีแล้วจากนั้นก็นะครับ มันผมคิดว่าเขาจะลดไปที่ medium นะครับแล้วก็ลากต่อ1ชั่วโมง15นะครับนะประมาณนั้นนะครับ medium นะครับ400ลูเมนนะครับก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ20นาทีนะครับนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ Low 100 ลูเมนครับ 5 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับนะ Strobe SOS Beacon ก็มีครับนะ900 ลูเมนเลยนะครับนะอัดเต็มเลย ก็ได้ประมาณสัก 1 ชั่วโมงนะครับนะ30 นาทีได้มั้งครับนะประมาณนั้นนะครับแล้วแต่อันนะครับนะ beacon ได้ 4 ชั่วโมงเลยนะครับนะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือนะครับข้อมูลลูเมนของเขานะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานไฟฉายตัวนี้กันครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับ ทุกท่านก็สวิตช์ท้ายตัวนี้นะครับนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ กด 1 ครั้งเปิดนะครับนะ แต่พอกด 1 ครั้งมันจะไม่ปิดนะครับ มันจะไล่โหมดครับนะอันนี้ low medium high นะครับนะประมาณนั้นครับ double click นะครับมันก็จะเป็น strobe นะครับ double click ต่อ นะครับอันนี้น่าจะเป็น SOS ครับ double click ต่อ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น beacon แล้วครับนะประมาณนั้นครับนะโอเคนะครับ ถ้ากด 1 ครั้งต่อจากโหมดพวกกระพริบนะครับ มันก็จะกลับสู่แสงปกติครับนะ ต้องกดแช่เพื่อปิดนะครับ ปุ๊บนะครับนะ กด 1 ครั้งเปิดมีความจำนะครับ มีความจำจำโหมดล่าสุดนะครับนะประมาณนั้นครับนะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดโหมดแบบนี้ ผมจะถนัดกด 1 ครั้งเปิด 1 ครั้งปิด แล้วเวลาเปลี่ยนระดับแสงก็ใช้วิธีการแบบกดแช่เพื่อเปลี่ยนนะครับนะอันนี้พอเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะไล่โหมดแบบนี้ บางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับนะแต่ผมเองผมไม่ค่อยชอบโหมดแบบนี้นะครับ คุณภาพแสงก็นะครับออกติดเหลืองนิดนึงนะครับนะติดเหลืองนิดนึงในจออาจจะดูติดเขียวนะครับนะแต่ว่าติดเหลืองนะครับ แสงดีครับนะแสงดีกว้างสวยขอบเนียนนะครับนะ ถือว่าโอเคดีนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ สวิตช์นะครับนะสวิตช์ตัวนี้นะครับก็สามารถปิดไฟได้นะครับ โดยการกด 7 ครั้งนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7นะครับนะประมาณนั้นครับนะเห็นไหมครับ ถ้าจะเปิดใหม่ก็นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับนะโอเคนะครับนะ ประมาณนั้นครับนะ ในส่วนของโหมดล็อกนะครับในส่วนของโหมดล็อกเท่าที่ผมดูเนี่ย มันไม่ได้พูดถึงโหมดล็อกไว้นะครับนะเท่าที่ดูนะครับนะ ไม่มีการกล่าวถึงโหมดล็อกไว้นะครับนะเพราะว่าผมพยายามหาอยู่ในจริง ๆ แล้วมันน่าจะมี โหมดล็อกได้นะครับนะแต่ว่าไม่เห็นนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับไม่มีนะครับทุกท่านนะเขาไม่ได้ให้โหมดล็อกมาด้วยนะเท่าที่ดูนะครับ เพราะว่าหาอยู่ตั้งนานคิดว่ากด 4 ครั้ง 1 2 3 4 ไม่ล็อกนะครับทุกท่านมันไม่ล็อกเห็นไหมครับ นะตัวนี้น่าจะไม่มีโหมดล็อกมาด้วยนะครับนะครับ ประมาณนั้นครับนะ ไม่มีครับทุกท่านนะไม่มีเขาไม่ได้ใส่โหมดล็อกมานะครับนะ โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าการล็อกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะเราก็แค่ คลายฝาท้ายนิดนึงจบแล้วครับนะล็อกได้แล้วนะครับนะ เรียบร้อยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับทุกท่านว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับ Lumintop L1 นะครับอยู่ที่สนามบาสนะครับเป็นไฟฉาย ที่นะครับบิดหัวได้ 90 องศานะครับตัวนี้เป็นโหมด low นะครับนะก็ ระยะสนามบาสนะครับโกบาสอีกฝั่งหนึ่งพอมองเห็นนะครับคุณภาพแสงก็ค่อนข้างดีครับติดเหลืองนิดๆนะครับนะถือว่าแสงสวยอยู่นะครับนะ spot กลมโตนะครับมี spill กว้างนะครับ นะ เป็นแสงที่ผมว่าโอเคอยู่นะครับเหมาะกับการใช้งานแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นหลอด LED อะไรนะครับอันนี้ medium แล้วนะครับทุกท่าน medium ก็เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะเห็นโกบาสอีกฝั่งหนึ่งนะครับชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับนะ medium เนี่ยจะ drop มาที่ medium ไม่มีการ drop นะครับแต่ว่าถ้า high เนี่ยจะ drop นะครับมาที่ประมาณ medium นะครับมี3โหมดครับนะ เดี๋ยวจะเข้า high ให้ดูนะครับนะครับอันนี้คือแรงสุดเลยนะครับนะประมาณ900ลูเมนนะครับก็เปิดได้ประมาณ2นาทีนะครับนะจากนั้นก็จะค่อยๆ drop มาที่ประมาณ medium นะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ นะครับพื้นนะครับบริเวณสนามบาสนี่เปียกนะครับมันเลยดูมืดผิดปกตินิดนึงนะครับนะ ปกติเนี่ยจะสว่างกว่านี้ถ้าพื้นมันแห้งนะครับนะนี่มันสิ่งแวดล้อมมันเปียกมันก็เลยดูดนะครับดูดความสว่างไปเยอะเลยนะครับนะ แต่โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ใช้ง่ายครับนะแสงดีนะครับนะแสงดีค่อนข้างแรงเลยนะครับนะ ใช้แบตเตอรี่ AA ก็ได้นะครับนะ แสงโอเคมากนะครับมี spill นะครับคลุมนะครับ พื้นที่ทั้งสนามบาสนะครับ spot กลมโตนะครับ คุมความร้อนได้ดีครับนะแล้วใช้แบต AA ก็ถือว่าดีนะครับนะค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับนะใช้แบต AA ก็ได้นะครับ นะ ตอนนี้ก็ แสงเนี่ยเริ่มจะ drop ลงมาสักหน่อยแล้วนะครับนะเริ่ม drop ลงมาสักหน่อยแล้วนะครับ High จะ drop ลงมาสักประมาณ medium นะครับ medium นะครับ เนี่ยเดี๋ยว ผมจะนะครับลองปิดแล้วเปิดใหม่ให้ทุกท่านได้ลองดูนะครับว่าเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย มันเริ่ม drop ลงมาแล้วประมาณสัก medium นะครับนะเดี๋ยวจะปิดแล้วเปิดใหม่ให้ดูนะครับว่าตอนที่ high มันนะครับเต็มพิกัดเนี่ยนะครับมันประมาณไหนนะครับนะครับ เนี่ยตอนนี้น่าจะลงมาจนสุดแล้วนะครับนะครับนี่คือแสงที่เขา drop ลงมานะครับ น่าจะราวๆ medium นะครับนะแต่ว่าใช้งานจริงยังเพียงพอนะครับนะยังเพียงพอ มันจะแช่900ลูเมนตลอดก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าหัวมันจะร้อนจัดมากนะครับมันเป็นไฟฉายตัวเล็กเนาะตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็นะครับต้องตั้งนะครับความสว่างไว้ประมาณนี้แหละนะครับ900ลูเมนพอ drop ลงมาก็ประมาณสัก 300-400 นะครับนะตอนนี้ปิดแล้วนะครับนะ นี่ครับมาเปิดให้ดูใหม่นะครับสว่างมากเลยนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้ครับนะเกี่ยวกับไฟฉายตัวนี้นะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ